มีแต่แหวนตัวเอง
อ่า
เ
อ๋อ
ณ moment นั้นเราใจเต้นไหมว่า
ออ ค่ะ
เออ
เอาละกล่องแดงมาละ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะใช่แต่วันนั้นก็ทาเล็บไปนะ
เออ
เออ
<laughs> แต่ว่ายังยังไม่ได้แบบ มันมันเป็นของขวัญวันเกิด
เออ
ใช่
คือก่อนหน้านั้นนั้นมินเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปเองด้วยว่าก็เตรียมตัวทุกวันแล้วพอมันกลายเป็น moment นั้นวันนั้นคือคิดไหมว่ามีแว็บหนึ่งไหมว่าเอ้ยหรือจะแล้วในวันของวันเกิดของเรา
ไม่วันนั้นแซวกันเล่น แล้วมินก็บอกว่าเออเตรียมตัวทุกวันแต่จริงๆก็ไม่ได้เตรียมอะไรขนาดนั้นใช่ช่วงนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่เลยค่ะ
เออ เออ แต่ว่าทาเล็บรอ
แต่ ก็ทาทุกวันอยู่แล้วเออแต่มีบางวันที่เข้าฉากแล้วมันทาไม่ได้แค่นั้นเองใช่
อ๋อ เออเออ
ก็วันนั้นก็วันเกิดไปกินข้าวกับเพื่อนเออแล้วเราก็แบบเห็นกล่องตอนแรกก็ตกใจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เป็นเสียงกรี๊ดกร๊าดแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยบิวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
ที่ไหนได้ของขวัญวันเกิด
<laughs> เอาแสดงว่าคาดหวังเหมือนกัน
แล้วแล้ว
ก็ก็ตกใจอ่ะเออ
เออเออ
แต่แสดงว่าวินาทีนั้นเราก็คิดแล้วว่าเอาละ
ค่ะเป็น
แน่นอน
มันก็
แอบคิด
เออมวนท้องอ่ะ มันมันก็เป็น feel เหมือน
เออ
เอ๊ะถ้าถ้ามันเกิดขึ้นเราจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เพราะเห็นเขาเล่ากันมาเขาก็บอกว่ามันก็คนละ feel บางคนก็ช็อกเลยบางคนก็หัวเราะไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าเขาแบบตั้งใจแบบจะอำหรือเปล่าว่าแบบ
เออ
ยังไง
ไม่คือเขาอะรู้ว่ามันเป็นคนชอบเครื่องประดับเออชอบตุ้มหูเพชรชอบแหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้จะให้อยู่บ่อยๆ
อืม อ่า
ใช่ ตอนสมัยเป็นเพื่อนก็มีให้แต่ว่าแบบอาจจะไม่ใช่เพชรจริง ๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าที่มินบอกว่าไปที่แบบเขามีพิรุธตอนที่เขาแบบไปเตรียมอะไรกับเพื่อนก็คือเตรียมวันเกิดอันนี้หรอ
ก็คือเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิด
อ๋อ
อ่าแต่เราก็ไม่รู้เซอร์ไพรส์ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วแล้วเร็วๆนี้จะมีแผนไปเที่ยวด้วยกันไหมคะเผื่อแบบอะไรเงี้ย
ยังไม่มีเลยค่ะ ช่วงนี้เร่งปิดกล้องเพราะว่าใกล้ on air แล้ว
เออ
ใช่
มีคนเข้าใจผิดไหมตอนตอนที่แบบรูปออกมาอะไรเงี้ยเออเข้าใจผิดว่าเฮ้ยหรือว่าขอแล้วอะไรเพราะมันเห็นแว็บนึงอะไรตอนแรกคนก็น่าจะ
เฮ้ย congratulation เยอะเลย
จริงๆแคปชั่นกับวิดีโอก็ชัดมากเลยนะว่าเป็นวันเกิด
เข้าใจ อ๋อ แต่บางคนไม่อ่านไง
อ๋อเอออ่ะ
เห็นเห็นรูปปุ๊บ
ด่วนสรุปอย่างเงี้ยเหรอคะเออก็มีบ้างมีบ้าง
เออ
เพื่อนก็แบบพอเช้าวันต่อมาไปกองถ่าย
เออ
ทุกคนก็กรี๊ดใส่วินเลยบอกว่า
เออ
ตกใจนึกว่าแบบเป็นขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีพี่พี่ที่อยู่ในกองอ่ะพี่นักแสดงคนหนึ่งก็บอกว่าพี่ตกใจเรายังถ่ายละครกันอยู่เลย <laughs> ยังถ่ายไม่จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมินก็เลยบอกว่ายังยังยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เออ
ถ้าเขาขอจริงๆพอ
อะไรนะคะ
ถ้าเขาขอจริงๆพอ
ก็ไม่ได้พร้อมหรือไม่พร้อมนะคะชีคือชีวิตทุกวันนี้มันก็ก็อยู่ตัวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็คงมีจังหวะของมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่งบจริงต้องเพชรใหญ่กว่านี้
เออไม่ไม่กดดันไม่กดดันไม่กดดัน
เออ
ไม่กดดัน
อะไรก็ได้เนอะให้มันมีคุณค่า
ใช่มีคุณค่าทางใจแล้วก็ใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ค่ะมีโทษนะคะมีไปดูหมอดูอะไรไหมว่าแบบว่าเออใกล้วันไหมอะไรเงี้ยเราเตรียมตัว
สายมูก็มา
เตรียมตัวแบบรอบด้านอะไรอย่างนี้ไว้ก่อน
เออ
ไม่มีไม่มีค่ะ ปกติมินจะไม่ค่อยจะเป็นเลิกสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ทั้งคู่เลยเขาก็จะไม่ได้ดูอะไรแบบ
ค่ะมีคนทักไหมคะว่าช่วงนี้สวยแบบอะไรออร่าว่า
เอาละเจ้าสาว
คนทักทุกคนทักทุกวันเลย
จริงมางานวันนี้สวยเวอร์
โอ้ยขอบคุณค่ะ แต่คนทักทุกวันเลยก็แบบเอ้ยเตรียมตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ช่วงนี้มินออกกำลังกายเยอะมินวิ่งวันละห้าโล ใช่ก็อาจจะแบบผอมลงแล้วก็แบบเหงื่อมันออกทุกวันมันอาจจะแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พี่เควินมาวิ่งด้วยปะคะ
เออ
วิ่งด้วยวิ่งด้วยใช่เพราะว่าตอนตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มเดทกันมา
ว้า
น้ำหนักขึ้นมาเกือบสิบโล
ชวนกันกิน
จริงคือแบบชวนกันกินอ่ะใช่แต่ของมินมันไม่ค่อยออกอ่ะเออก็
เออ เออ
แต่แบบพี่เควินออก
ออกออกออกค่อนข้างเยอะเลยค่ะทั้งคู่แหละคือขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เลยก็เลยคุยกันว่า ไปลดกันเถอะเออ
ช่วงนี้ก็เหมาะสุดแล้วเนาะเพราะว่าก็ผอม่หล่อกันสวยหล่อกันทั้ง
ใช
ไม่พี่ถูกไงเตรียม
คู่
ค่ะเออ
ตัวชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ๋อไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไซส์กางเกงใส่ไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> ก็แบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติมินก็จะลงเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ลงแล้วค่ะใช่ลงเร็ว
เออ ต้องรอหลังปิดกล้องก่อนไหมพี่มินถึงจะมาคิดเรื่องนี้กัน
ก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้เพราะว่าแบบเหมือนเตรียมงานอะไรมันก็ไม่อยากให้มีอะไรสะดุดอะ
จำเป็นไหม เออ อ่า
ใช่แต่สรุปจบเรื่องนี้รับอีกเรื่องนึง
<laughs> เออหรือเปล่า
แสดงว่าเขาก็รู้แผนแผนของ ว่าปีนี้ปีหน้าจะอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆมีคุยละครอยู่อีกเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรื่องนี้มันกำลังจะปิดแล้วก็ยังดูจังหวะงานหลายๆอย่างอยู่แต่ว่าหลายคนเขาก็บอกว่าขอไว้ก็ยังไม่ได้ว่าจะเหมือนต้องรีบอะไรเพราะดาราหลายๆท่านเขาก็ขอแล้วก็เออเป็นปีก็ยังไม่ได้จัดไม่ได้ว่างจัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็ขอไว้ก่อนเป็นปี เออ
อันนี้บอกเขา
อันนี้บอกใคร
ฮะไม่ไม่ไม่ อันอันนี้พูดไปเรื่อยๆภาพรวมค่ะพูดภาพ
เรื่อยๆภาพรวมภาพรวม เออ
ถ้าถ้ามีงานจัดขอนแก่นหรือกรุงเทพคะ
รวม อันนี้เป็นโจทย์ที่ยากมากเลยเพราะว่าจริงๆคุยกันในบ้านอ่ะที่บ้านก็บอกว่ายังไงขอนแก่นก็ต้องมี
เออ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย
จะให้ครบ
ต้องไปงานประจำจังหวัดปะ
เอ่อ
ที่แล้ว
เนี่ย
ใช่
ขอนแก่นอ่ะ
อาจจะต้องสองที่เพื่อให้เกียรติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูละคิวแล้วหนูแล้วหนูแล้ว
ไม่ <laughs> ไม่ก็มีคุยคุยใช่ก็มีคุณแม่มินก็มีถามถามอยู่เหมือนกันค่ะใช่ถามเขานะ
เออ เออ อ๋อเหรอ
ใช่ถามเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพราะว่าพ่อแม่มินคุยกับเขาเยอะกว่า
อ่าใช่ค่ะใช่
แต่เขาว่าไงอ่ะ
ได้ถามแม่ไหมว่า
เขาก็บอกแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าอย่าให้เขาขอก่อนให้เขาขอก่อน
ไม่กลัวเขาเซอร์ไพรส์ใหญ่แบบจู่กลายเป็นงานหลอกเราไปปุ๊บพ่อแม่นั่งหน้าพร้อมตาปุ๊บเราเข้าแค่ใส่ชุดเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย
เจ้าสาวก็มา
ไม่อยากคิดอะไรเยอะเลยอ่ะมินว่ามันก็เป็นไปได้ทุกรูปแบบเออเพราะว่าดูจากการจัดงานวันเกิดแล้วอ่ะมันก็
เออ เออ
คือปีนี้เป็นปีที่มินไม่ได้จัดรวมค่ะเป็นปีที่จัดแยกแต่ละกลุ่มเออแล้วก็เหมือนมีเวลานั่งคุยกันแต่ละกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เชียร์แล้วก็คุยกับเขามุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มระแวง
อืม อ่า ดูมีความลับกันทุกคนเลย
เออใช่ใช่พอเราแบบไปห้องน้ำแล้วเดินกลับมาทุกคนก็ยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่แต่ว่าก็ไม่ไม่รู้ว่าอะไรยังไงเหมือนกันใช่
ถ้าแต่งแล้วอย่าลืมบอกพวกพี่เนาะ
ได้ค่ะถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวจะถ้ามีโอกาส
ลงเลยนะ
โอ้ย
ถ้าขอปุ๊บมินไม่ต้องคิดแคปชั่นลงก่อนเลย
ลงก่อนไม่คิดแคปชั่นลงเลยเหรอ
ใช่ให้ผู้พี่ได้ footage ก่อน
ได้ได้ค่ะ